100 ไร่เป็นของท่าน
เอาละ
เพชรนินจินดาเข้าของเงินทอง
ไม่ต้องกลัว เรามีมากมายอยากได้เท่าไหร่เอาไปเลย
ใช่
และขออีกอย่างได้ไหมพระเจ้าค่ะ
จะเอาอะไร
เอาอีจี๊ดไปจากหม่อมฉัน
พูดเองนะ
มันอยู่ไหนก็ไม่รู้
เอาไปแล้วใครจะช่วยแม่กูขายพระ ให้อยู่
เออจ้ะ
ให้อยู่นี่
จ้ะจ้ะพระมอน
ถ้าอย่างนั้นนี่ท่านโหน นางข้าหลวง มีใครอยู่บ้าง
ลาออกไปหมดแล้ว
ตายแล้ว
นางข้าหลวง
โอ้ มา
นางข้าหลวงคนนี้ไม่กล้าลาออกพุทธเจ้าค่ะ
เพราะอะไร
เขาบอกว่าจะอยู่ตายพร้อมเจ้าเมืองเมืองนี้ เขาอายุเท่ากัน
แน่เจ้าค่ะ โอ้
โอ้ให้พรมัน
นี่เหลือหนูแต่อีกคนหนึ่ง
หนูแต่
หนูแต่
นี่ หนูแต่
แต่อะไร
หนูแต่หรอ
แกนี่ก็เล่นไม่หยุด
แล้วเจ้าค่ะ
ไอ้หนู
ถวายบังคมเจ้าค่ะ
อย่าจำนะลูกนะปูนะอายุมากแล้วกระขำกระปรือ
แม่
ไม่ใช่ไม้
ว้า
นี่
หน้าอยู่บนไม้อยู่นู่น
ให้มันรู้บ้างว่าของใครเป็นของใคร
ขององค์หญิงเนี่ยประทับอยู่ที่บ้านเพคะ ใส่ชุดขาวทั้งปี
พ่อพระ
พระเจ้าค่ะ
อดตลอด
รู้จริงนะ
ถือสิ ถือสิ
นี่เธอรู้อะไรมาไหนไหนพูดก็พูดซะเลย
อะไรจ๊ะ
เจ้าค่ะ
มนรักนะเขาใส่ชุดขาวเป็นประจำเพราะเขาเป็นคนธรรมะธรรมโม
เจ้าค่ะ เป็นคนธรรมโมธรรมโมเจ้าค่ะ
นี่ธรรมะ
ธรรมะธรรมโมเจ้าค่ะ
เขาไม่ได้เพิ่งใส่ตอนนี้นะ
เขาใส่ตั้งแต่เมื่อไหร่เจ้าคะ
ถ้าถอยหลังไปอีตอนเขารุ่นๆเขาก็ใส่สีขาวตลอด
นี่ถือศีลภาวนามาตลอดเลยแต่งชุดขาวในห้องพระ
ไม่ใช่อ่ะ
แต่ง
ผ้าขนหนูโรงแรมมันสีขาว
เราก็หลงฟังหลงเชื่อนึกว่าธรรมะธรรมโม
ไอเราก็ดีใจว่ามันธรรมะมาตั้งแต่หนุ่มรุ่น ที่ไหนได้เพิ่งมาเฉลยเมื่อเร็วๆนี้เอง
ตายแล้ว พอพูดอย่างนี้ทำไมพ่อหอยลายขำล่ะเจ้าคะ
โหลา
โหลาโหลาจ้า
มา
พวกแกนี่ก็ขยันเล่นกัน
ช่วยปรนนิบัติ
พ่อพราหมณ์เชิญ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 
จังเนาะ
เดี๋ยวก่อนพระเจ้าค่ะ
วันนี้เราจะเลี้ยงต้อนรับท่าน
อนุญาตให้หม่อมท่านนั่งบนนั้น
เชิญเลยเชิญเลย
นี่จะกินอะไรบอกมากมายเหลือเกินวันนี้ไม่ต้องห่วงเลย แม่นี่ดูนะน้ำจีนนี่นะเราสั่งโรยมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้ว
ไม่บูดแช่เย็นไว้
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
กุยช่ายเจ้ชมมันนะ
กุยช่ายเจ๊ชมนี่แหละ
ขอพระราชาอนุญาตนะพระพุทธเจ้าค่ะ
เอานางหนูช่วยกันดูแลพ่อพราหมณ์
อ้าววันนี้พิเศษพิเศษ
เชิญ
เขาหน่อย
เอาดูแลให้ดี
ลา
นะลูกนะ
หน่อย
เจ้าค่ะ
บิลีฟป้อนหน่อย
บิลลีฟ
ด้วยความปลื้มปิติโสมนัสของพระองค์ท่านทั้งสอง
กินเลย
ก็จึงพระราชทานให้กับนางสนมกำนันใน ได้ดูแลพ่อพราหมณ์เฒ่าเป็นกรณีพิเศษ
กินได้ไหมฟันมีไหม
โอ้สบายมาก
ได้ป่ะเดี๋ยวฉันทำให้
ได้
ไม่ต้องรีบต้องร้อน อร่อยทั้งนั้นอร่อยทั้งนั้นเลยไอ้
โอ้โห
ดูสิ
มันมีเครื่องบดซะด้วย
จะให้ฉันบดให้อีกลูกไหม
พอเถอะ
พอเคี้ยวได้จ้ะ
เริ่มจะเคี้ยวได้แล้ว
นี่
กินเลยจ้ะ
กล้วยน้ำว้าน่ะมีวิตามินพระผุษดี
โอ้ยมีกล้วยด้วยกล้วยน้ำว้า
วิตามินดีนะคะ
โอ้
นั่นน่ะสินี่ใช่ใช่ใช่
ชูชกด้วยความตะกะบริโภคไม่เคยได้เจอของดีมานาน
แกไปกินเปลือกได้ยังไงแล้ว
ก็นั่นน่ะสิพระผุษดี
อ๋อ ชูชกก็กินไป
ไอ้ข้าวโพด
กินเข้าไป โอ้มีเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ยัดเข้าไปยัดเข้าไป
ไอ้นี่ก็ว่าดีนะพระ
เขาเรียกว่าไม่ใช่โภชเนมัตตัญญูตานี่โภชเนยัดเต็มอัตตา มีเท่าไหร่มันก็กินไม่ยั้งเพราะว่าทำไมเคยเจอโอ้ย แก้วมังกร
มันเคี้ยวยากหรือไงล่ะ
โอ้โห ไอ้แก้ว ไอ้ที่ใส่
ตามสบายพ่อพราหมณ์ไม่ต้องเกรงใจ ข้าวของเรามีอีกมากมาย
พามไปอ้วกแล้ว เชิญท่านกินตามสันดานเลยพาม
ตามสบาย
ตามสบาย
ตามสบายนั่นเนี่ย
โอ้โห ไอ้นี่ขยันจริงๆอีตัวนี้
เอาเถิดตามสบายพ่อพราหมณ์แม่
บาทสองบาทมันก็เอา
อร่อยเหลือเกินผลไม้ก็หวาน
ไม่เคยโมโหกันทำไมมองค้อนยังไงแปลกๆ
ขอบใจนะจ๊ะ
นี่ เอ๊ะนานนานสงสัยจะมีอะไรก็นางสนมคนนี้ซะแล้ว
ดีใกล้ครับ
ไม่ต้องหึงเขาแอบได้กันในหม้อกุ้ยช่าย
ไอ้ที่ก็เออ เออ ด้วยความตะกะบริโภค
เอ๊ะ พ่อผุษดี
ชูชกไม่เคยได้เจอไม่ได้กินมานาน
อุ้ย เอา เบาๆพ่อคุณ
ถึงก็ไฟแท้ไฟธาตุแตก
โอ้
พวกแกนี่เนาะไฟธาตุแตก
พ่อผุษดี ตายแล้ว
ล้มหายตาย
พ่อพราหมณ์
ณกาลบัดนั้น
พ่อพราหมณ์
ไม่มีใครช่วยกูจริงๆเหรอเนี่ย
ใครจะไปอยากจะจับมันเรา ก็สกปรกโสโครกอย่างนั้น